เป็นส่วนในโช้คค้ำฝากระโปรงนะฮะ เรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่านะ ไม่หนักมากแต่ว่าเราเปิดแล้วมันขึ้นไปได้เลย ยกประมาณสองนิ้วครึ่งนะเพราะว่า ผมดูจากแนวกันชนน่ะไม่ใช่สองนิ้วน่าจะมากกว่าสองนิ้วอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้ใส่ล้อแม็กพิเศษเข้าไปยี่สิบนิ้วดำตัดเงินนะฮะบอกได้เลยว่าออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่กุญแจวางเข้าไปได้เลยทั้งทั้งดอกนะฮะตัวนี้ใส่ของในส่วนของปีกนกปรับองศาของ วาย โอ เอ็น จี มาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงแล้วมีการเปลี่ยนโช้คด้วยนะฮะลูกค้าใส่บันไดข้างเหล็กด้วยนะหัวเดียวใส่เหล็ก Hamer นะผมเพิ่งเห็นเลยนะตั้งแต่ผมรีวิวมาเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะตรงนี้บอกได้เลยว่ามีแผ่นกันลื่นด้วยแล้วในส่วนของกันชนหลังเนี่ยนะฮะเป็นค่าย Hamer เช่นกันนะครับบอกได้เลยว่ารุ่น Nova Series เหล็กแข็งแรงมากๆ สี่ เอช นะครับเห็นไหมมันจะขึ้นไฟสีส้มๆตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ สี่ แอล นะครับก็คือ โฟร์ High และ โฟร์ Low นั่นเองใช้ในการหมุนนะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับใช้หมุนเอานะครับเห็นไหม สาม สอง หนึ่งเริ่มเลยครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Ford Bank Muser เจ็ดแปดเก้า นะครับเป็นช่องที่จะมารีวิว Ford Next-gen Ranger สองพันยี่สิบสาม ในชั่วโมงนี้เลยนะครับก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังกันเลยนะวันนี้เป็นคันสีดำบอกได้เลยว่าหัวเดียวก็เฟี้ยวได้นั่นเองนะครับราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับเมื่อมาเจอในส่วนของฝาโปร่งตรงนี้นะครับใส่อะคริลิกสีแดงๆเข้าไป Ranger นะตัดกับสีดำเข้ากันมากๆเลยฝาโปร่งด้านหน้าสวยขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างใต้ฝากระโปรงนั่นเองนะก็คือคือเครื่องยนต์นะครับอืม อ่าเปิดจากฝั่งซ้ายมือเช่นเคยนะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะ ต้องเอื้อมหนักๆยกแรงๆนะมันถึงจะขึ้นนะเพราะว่าตรงนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นในส่วนของโช้ค หนักใช้ได้นะครับ เป็นส่วนในโช้คค้ำฝากระโปรงนะฮะเรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่านะ ไม่หนักมากแต่ว่าเราเปิดแล้วมันขึ้นไปได้เลยตรงนี้ก็นะ เผื่อไว้โช้คตรงนั้นมันพังนะใช้ทดแทนกันได้นะนะครับนั่นเองนะเมื่อเปิดฝาโปรงขึ้นมาแล้วก็จะเจอในส่วนของตรงนี้ครับเป็นแผ่นโฟมนิ่มๆเกรดพิเศษนะครับช่วยซับเสียงและช่วยซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะตัวนี้บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับแรงม้าเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะฮะเครื่องยนต์นะเอาตัวเดียวกับตัวสปอร์ตมาใส่ Wildtrak ก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล เอส ก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้บอกได้เลยว่าใช้เครื่องแพลตฟอร์มเดียวกันหมดเลยนะฮะแต่คันนี้ถูกใส่ในหัวเดี่ยวก็เฟี้ยวได้นั่นเองนะครับตัวนี้ทำงานพร้อมกับเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับตรงนู้นก็คือจะเป็นในส่วนของเบรกปั๊มลมนะมันจะเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้นะ เวลาเหยียบมันจะมีแรงต้านอยู่ที่เท้านั่นเองเนาะส่วนเขียวๆก็จะเป็นน้ำหม้อน้ำนี่ก็จะเป็นปัดน้ำฝนนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของกรองอากาศนั่นเองที่หายไปนะหัวเดียวก็หายเหมือนกันคือสายพานนะครับหน้าเครื่องจะไม่มีสายพานหน้าเครื่องอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่าเจ้า Ford Next-gen Ranger นะเขาออกแบบมาไม่ให้มีสายพานแล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะควบคุมการทำงานด้วยระบบรีเลย์นั่นเองนะสีแดงๆตรงนี้นะครับรีเลย์ควบคุมการทำงานทั้งหมดเลยทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ง่ายต่อการขับขี่นั่นเองเพราะว่ามันไม่ไปดึงกำลังจากเครื่องยนต์มาใช้ด้วยนั่นเองนะตรงนี้แบตเตอรี่นะครับ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะฮะหัวเดียวคือจะเป็น เจ็ดสิบห้า นะฮะแต่ถ้าเป็นรุ่น Sport เอ็กซ์ แอล เอส หรือ Wildtrak ก็คือจะเป็น แปดสิบ เป็น เอ จี เอ็ม นั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่ก็จ่ายไฟได้ลึกจริงๆนะที่สำคัญมันก็มีโครงกิจเหมือนกันที่อยู่ด้านในนะช่วยซับไม่ให้น้ำกรดน้ำกลั่นหรือของเหลวที่อยู่ในแบตเตอรี่ลูกนี้ซึมกระชอกออกมานะเพราะว่าลูกค้าซื้อตัวนี้ไปออฟโรดแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วหัวเดียวด้วยนะนะเจ้าของสวนทุเรียนเศรษฐีเขาแต่งกันอย่างนี้เลยนะนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของแอร์นะท่อเงินเงินตรงนี้นะครับสตาร์ทรถแป๊บเดียวก็จะเป็นละอองขึ้นมาเลยนะละอองน้ำนะทำให้แอร์รถ Ford Next Gen หัวเดียวคันนี้เย็นเร็วเย็นไวเย็นเร็วทันใจอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาแยกโซนนะตรงนี้คือโซนเย็นฝั่งนั้นคือโซนร้อนเครื่องยนต์กับเทอร์โบนั่นเองแยกฝั่งชัดเจนเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีปิดฝาโปรง อย่างถูกวิธีต้องใช้แรงกดนิดนึงนะเพราะว่าตัวนี้มันหนักมากเลยนะแล้วก็ปล่อยออกไป นะครับไม่ต้องกลัวฝาโปรงเจ็บแต่อย่างใดเนาะเมื่อมาเจอไฟหน้านะครับตัวนี้มีการแปลงไฟหน้านะฮะเอาเจ้าตัวในส่วนของตัว Wildtrak Stormtrak หรือตัวท็อปสุดนะมาใส่ในหัวเดียวนะเพราะตัวนี้เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับข้างบนคือไฟสูงข้างล่างคือไฟต่ำเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สีขาวๆแล้วนั่นเองนะครับเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับมันก็จะเป็นลำแสงสีขาวๆนั่นเองแล้วก็ตรงนี้ไฟสองข้างทางนะใช้ได้นะฮะเวลาเราเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายไฟตรงขาวๆเนี่ยมันจะหมุนนะช่วยมุมอับของสายตาในยามค่ำคืนนั่นเองนะทำให้เรามองด้านข้างอย่างชัดเจนเลยทีเดียวเชียวนะครับมาส่วนในของกระจังหน้านะครับ F O R D บอกได้เลยว่าเจ้า Ford Raptor วี หก นั่นเองมาพร้อมกับไฟมินิแรง สามจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ส้มๆแบบนี้หล่อมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับโอ้โหนะตัวนี้ยกขึ้นไปสูงมากๆเลยนะผมว่ายกประมาณสองนิ้วครึ่งนะเพราะว่า ผมดูจากแนวกันชนน่ะไม่ใช่สองนิ้วน่าจะมากกว่าสองนิ้วอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะใส่กันชน Hamer เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้จะเป็นรุ่น Atlas นะเอา Atlas มาใส่หัวเดียวบอกได้เลยว่าเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะครับนะมาพร้อมกับในส่วนของไฟตัดหมอกหน้าตัวนี้คือนะมันจะเป็นสามดวงหนึ่ง สอง สาม แอล อี ดี นะสีส้มสลับสีขาวแบบนี้เจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือจะมีแผ่นอะคริลิก Hamer สีแดงตัดแบบนี้เลยนะข้างล่างเนี้ย ข้างล่างตรงนี้นะครับเป็นห่วงลากจูงสีแดงๆนะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้สามตันครึ่งเลยทีเดียวเชียวนะแข็งแรงมากๆมันยึดเกาะกับชัสซีตรงนี้เป็นแข็งเหล็กโอ้โหนะลูกค้าใส่สีแดงเข้าไปนะตรงนี้สีดำบอกได้เลยว่าเป็นชุดเหล็กแข็งแรงมากๆป้องกันไม่ให้เศษหินมันกระเด็นไปโดนอ่างน้ำมันหรือพวกรังผึ้งหม้อน้ำรังผึ้งแอร์นั่นเองช่วยได้เป็นอย่างดีเลยแข็งเหล็กเอาอยู่หมดเวลาเราไปมุดลงโคลนลงหลุมกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวนะครับตรงนี้โอ้มีเว้นใส่เซ็นเซอร์ด้วยนะแต่ว่ารุ่นหัวเดียวไม่มีเซ็นเซอร์นะแต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะนะครับอ่ะตรงนี้นะครับด้านข้างนะบอกได้เลยว่าตีโป่งออกมาหกนิ้วนะใส่หมุดเข้าไป หกจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันจะพอดีกับเจ้าซุ้มล้อตัวนี้นะครับมันจะพอดีกับยางตัวนี้นะซึ่งยางตัวนี้เป็นยาง oversize นะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ใส่ล้อแม็กพิเศษเข้าไปยี่สิบนิ้วดำตัดเงินนะฮะบอกได้เลยว่าออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่กุญแจวางเข้าไปได้เลยทั้งทั้งดอกนะฮะนะยางตัวนี้นะครับสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองตัวนี้ยกขึ้นไปสองนิ้วครึ่งอย่างแน่นอนเพราะว่าสูงกว่าปกติเนาะตัวนี้ใส่ของในส่วนของปีกนกปรับองศาของ วาย โอ เอ็น จี มาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงแล้วมีการเปลี่ยนโช้คด้วยนะฮะบอกได้เลยว่าตรงนี้มีการปรับโช้คด้วยนะครับแล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลงเข้าไปเลยนะทำให้ช่วงล่างหรือเสถียรภาพในการทรงตัวมันดีนั่นเองนะโอ้โหเจ๋งเลยทีเดียวเชียวหัวเดียวนะอันนี้เอาไปบรรทุกทุเรียนรางกองรางสาดเงาะได้เป็นตันๆเลยทีเดียวเชียวนะครับเจ๋งมากๆเลยช่วงล่างยึดเกาะพื้นถนนดีเยี่ยมอย่างแน่นอนพอมาเจอของด้านข้างนะตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแล้วแล้วก็มี ระบบป้องกันการชนจากด้านข้างด้วยรถเก๋งมอไซค์ชอบสายเบียดเบียดมาปังไม่ต้องกลัวครับตัวนี้เรามีการ safety ให้ลูกค้าด้วยนะครับกระจกจะไม่หักได้นั่นเองเนาะตัวนี้ก็คือฟิล์มนะครับตัวนี้ลูกค้าใส่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้า แปดสิบ มันก็จะเข้มๆนะสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ หกสิบ แปดสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะลูกค้าใส่บันไดข้างเหล็กด้วยนะหัวเดียวใส่เหล็ก Hamer นะผมเพิ่งเห็นเลยนะตั้งแต่ผมรีวิวมาเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะตรงนี้บอกได้เลยว่ามีแผ่นกันลื่นด้วยแล้วก็เมื่อเราเปิดประตูเนี่ยมันจะมีไฟนะฮะนี่หัวเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้แต่งชุดเหล็ก Hamer นะข้อดีของมันก็คือป้องกันการชนจากด้านข้างด้วยเมื่อมีแบบไปเข้าห้างรถเข็นไหลมาโดนรถเรามันก็จะโดนเหล็กก่อนเนาะรถเข็นหักได้นะนะครับอ่ะตัวนี้เบ้ารองมือจับนะครับใส่ครอบเข้าไปเพื่อไม่ให้มันเกิดรอยที่อยู่ด้านในนั่นเองนะส่วนด้านหลังนะช่วงมันจะยาวมากเลยบางที่บางคนก็เรียกว่าหัวเดี่ยวบางคนก็เรียกว่าช่วงยาวแล้วแต่จะเรียกนะได้เหมือนกันแล้วก็มันรองรับ นะน้ำหนักได้เยอะเป็นตันๆเลยแล้วก็บรรจุสัมภาระได้เยอะกว่าปกติเลยนะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระทั้งหมดเลยตัวนี้ใส่โช้คผ่อนแรงเข้าไปนะฮะของ จี ที Pro เข้าไปสีแดงๆแบบนี้ทำให้รถ หัวเดียวก็เฟี้ยวได้ฝากระโปรงฝากระบะท้ายนี่เบาเลยนะครับไฟท้ายก็แปลงใหม่เป็น แอล อี ดี นะเอาไฟท้ายของเจ้า Raptor มาใส่นั่นเองหรือเจ้า Stormtrak เจ้า Wildtrak เนี่ยคล้ายๆกันหมดเลยนะมีในส่วนของ Blind Spot Radar หรือ Blind Spot Mode ด้วยนะครับนะตัวนี้ใส่หลอกไว้ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะแต่ว่าโคม แอล อี ดี เนี่ยเป็น Full แอล อี ดี ไฟใช้งานได้จริงแต่ระบบความปลอดภัยไม่สามารถใช้ได้เนอะติดหลอกเอาไว้นั่นเองนะครับอ่ะ นะ เดี๋ยวผมจะปิดฝากระบะท้ายเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับในส่วนของครอบฝากระโปรงท้ายเข้าไป ford โอ้โหดูจากด้านหลังสวยงามมากๆเลยนะแทบไม่รู้ว่าเป็นหัวเดียวเลยนะครับแล้วในส่วนของกันชนหลังเนี่ยนะฮะเป็นค่าย Hamer เช่นกันนะครับบอกได้เลยว่ารุ่น Nova Series แหลกแข็งแรงมากๆคันนี้นะลูกค้าบอกได้เลยว่าหัวเดียวแต่ว่านะแต่งเต็มคาราเบลจริงๆนะแต่งเต็มรอบคันแบบนี้เลยมาพร้อมกับในส่วนของห่วงโอเมก้าสีแดงๆแบบนี้นะเจ๋งเลยนะฮะสามารถรองรับน้ำหนักได้เป็นตันๆเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของจุดสุดท้ายของรถคันนี้นะครับก็คือภายในนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูว่าโหขึ้นง่ายนะขึ้นง่ายนะเพราะว่าตรงนี้ใส่ไอตัวบันได ใส่บันได Hamer เข้าไปแล้วแบบเฮ้ยเจ๋งนะผมชอบมากเลยนะแล้วเบาะเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าปรับ สูงต่ำได้ไหมปรับไม่ได้นะได้แค่เอียงนอนกับเอียงมาข้างหน้านะครับตัวนี้ก็คือเป็นเบาะปรับเอียงได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังได้เนาะพวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงขึ้นลงดึงเข้าหาตัวก็ได้ลักษณะนี้เนาะเมื่อได้ตำแหน่งที่สมควรล็อกมันเลยนะครับอ่ะกุญแจตัวนี้นะครับหัวเดียวเป็นแบบไขนะยังไม่ใช่ push start นะครับก็จิ้มแล้วก็ไขเข้าไปเลยนะวิธีการสตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะถ้าไม่เหยียบคลัตช์รถสตาร์ทไม่ติด เหยียบคลัตช์เข้าไปนะตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนของ Air Auto แล้วด้วยนะเย็นฉ่ำเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction นะครับ control วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ที่พวงมาลัยทั้งหมดเลยนะหน้าจอตรงกลางเป็นแบบ Sync โฟร์ เอ นะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นั่นเองนะมีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์กระปุกนั่นเองหก speed นะครับนี่ผมจะปรับให้ดูนะเข้าเกียร์ก็คือเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดันฝั่งนี้หน่อยหกนะครับส่วนเกียร์ถอยหลังแนะนำให้งัดขึ้นมานะครับงัดก่อนนะแล้วก็ดันไปให้สุดเลยนะครับมันจะเป็นเกียร์ถอยหลังนั่นเองนะครับถ้าดันไม่สุดมันจะเป็นเกียร์หนึ่งนะมันจะอยู่ที่หัวเกียร์ตรงนี้นะครับรถอาจจะพุ่งขึ้นหน้าได้นะในขณะที่ท่านถอยหลังนะแนะนำให้งัดหัวเกียร์ก่อนนะครับนั่นเองเนาะนะครับอ่ะในส่วนของนี้ครับเป็นปุ่ม Shift on the fly มีมาแล้วนะครับหัวเดียว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น โอ้โหบ้าไปแล้วนะ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล เมื่อเราปรับตรงนี้โหมดการขับขี่มันจะมาขึ้นที่หน้าจอตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะนะเลือกโหมดการขับขี่ให้ดูอันนี้คือหัวเดียวนะครับในส่วนของ สอง เอช นะครับโหมดการขับขี่แล้วก็ สี่ เอช นะครับเห็นไหมมันจะขึ้นไฟสีส้มๆตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ สี่ แอล นะครับก็คือ โฟร์ High และ โฟร์ Low นั่นเองใช้ในการหมุนนะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับใช้หมุนเอานะครับเห็นไหม สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับใช้หมุนเอาเนาะดูสังเกตจุดขาวๆตรงนี้นะครับมันจะเป็นในตำแหน่งของปรับโหมดการขับขี่นั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้เป็นเบ็ดมือดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ เจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะตัวนี้นะเป็นไฟหน้าออโต้แล้วด้วยนี่นะครับขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลงรถอย่างถูกวิธีนะฮะก้าวลงมาเลยนะครับแล้วก็นะ กระโดดลงมาเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ปิดประตูนั่นเองอันนี้หัวเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับโดยรวมแล้วนะครับรถคันนี้นะครับหัวเดียวก็เฟี้ยวได้ราคาค่าตัวเดิมๆเปล่าๆเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับนะยังไม่รวมชุดแต่งแบบนี้นะครับนะยังไม่รวมเลยนะครับถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบนี้หรืออยากรู้ราคาชุดแต่งแต่ละชิ้นสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมแบงค์มูเซอร์เจ็ดแปดเก้ายินดีให้บริการและยินดีให้คำแนะนำเลยนะครับถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้เนาะสำหรับท้ายนี้นะครับลูกค้าที่ชมคลิปนี้ผมตั้งแต่แรกจนจบนะครับก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับผมคิดอะไรก็ได้เงินคิดอะไรก็ได้ทองนะเกิดโชคเกิดลาภร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเช่นเคยเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับแล้วไปดูรอบคันกันอีกรอบเลย